อารมณ์ดีพ่อมีความสุขนะลูกเนาะ อืม โอ้ยมีความสุข อารมณ์ดีพ่อมีความสุข เสียงอึ่งอ่างที่ไหนมาร้องเนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นเจอเสียงอึ่งชัดเลย ไม่ใช่อึ่งนี่เสียงกบ ยิ่งเวลาเติมน้ำในบ่อนะ ไม่อยากจะปิดหูเลยอะ ปิดยังไงก็ได้ยินเสียง จริง เดี๋ยวคืนนี้พี่ประเดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมน้ำในบ่อให้เต็มๆนะ คืนนี้พี่ประกาศจะได้ฟังเสียง เสียงอะไร เอาเสียงเขียดและเสียงกบเร็ว กบมาลองอบอบไม่ได้ลองอบอบเลยนะ เขียดมาลองเขียดเขียดก็ไม่ใช่อีกนะ คุณแม่ไม่ได้เป็นกบแล้วก็ไม่ได้เป็นเขียดเลยร้องออกเสียงไม่ถูกนะ เดี๋ยวคืนนี้เราฟังเองแล้วกัน เช้าเช้าก็จะได้ยินเสียงนกจิบจิบนกจิบจิบนกจิบจิบใช่ไหมลูก ตอนเช้าก็จะได้ยินเสียงนกจิบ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 สายสาย มืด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 ก่อน มืดมืดก็จะได้ยินเสียงจักจั่น จักจั่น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 นะอืม พอตกเย็น ตกเย็น น้ำเยอะฝนตกหน่อยหนึ่งโอ้โหมาแล้วกบเขียด ธรรมชาติ ธรรมชาติเกินอืม คืนนี้ฟังหนูฟังเสียงอะไรดี ตอนเนี้ย ไม่ฟังเสียงอีแม่ละ ถูกไหม พี่ประกาศ ดูทำ